สวัสดีครับท่านผู้ชม หลายคนที่ติดตามผมพาเที่ยวพม่าพาเที่ยวพะอังก็คงจะจำหลุยได้นะครับหลุย คนขับรถที่พาผมเที่ยวพะอันครับวันนี้ผมเจอเขา
สวัสดีหลุย
ดีครับ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้สบายดี
สวัสดีครับครับผม
เออพี่อยากจะถามสถานการณ์ที่เมียนมาที่พะอังอะตอนนี้เป็นไงมั่ง
ก็มีโลกกันอยู่
ยังมีรบกันอยู่
ครับผม
แล้วเออแถวบ้านหลุยยังรบกันอยู่ไหม
แถวบ้านผมไม่รบแต่รบแถว เขาก็เลย
กอกะเล็ก
ครับผม
ก็คือเอ่อ ท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับก็คือ จากชายแดนประเทศไทยเนี่ย ถ้าลึกเข้าไปก็เมียวดีตรงข้ามกับแม่สอดก็คือเมียวดีจากเมียวดีก็จะถึงเมืองกอกะเร็ก กอกะเร็กแล้วก็จะถึงเมืองจกโดวะ
ใช่
จกโด จกโดแล้วก็จะถึงพะอัง นะพะอังนั้นเป็นเมืองหลวงของกะเหรี่ยงเพราะฉะนั้นหลุยเนี่ยเขาจะอยู่ที่เอ้ยไอดุก่อนไม่ใช่เหรอ
ไอดูไอดูไอไอ
ไอดุแล้วก็ถึงพะอัง
ไอดูแต่มัน มันไม่ใช่เหมือน
มันเป็นไม่ใช่เมืองแต่ว่ามันเป็น
ใช่
เขาเรียกอะไรเป็นอำเภอนะเป็นเป็นเมืองเล็กๆนะ
ใช่ใช่
เออหลุยเนี่ยอยู่ไอดุเนาะ
ใช่
ไอดุต่อกับพะอังนะ
ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นก็หลุยก็
ไปได้หลายเส้นอ่ะไปมาน้ำไหนก็ได้
อืมก็คือสรุปแล้วตอนนี้คือที่ ที่พะอังเนี่ยไม่มีการสู้รบกันแล้วแต่จะมีการสู้รบกันแถวแถว
มีในบางช่วงเนี่ย
เหรอ
บางทีก็ไปรู้ฟันนู้นบางทีก็ไปรู้ฟันนี้
ก็มีรบ
แถวผ้าโปงบ้างแถวในจิกูบ้าง
เออ ก็ ก็คือยังมีรบกันอยู่ก็แถวกอกระเร็ก
บอกก็เลยตอนนี้
เมียวดีเนี่ยเมียวดีไม่มีรบ
ทั้งก็มี อยู่ไปละ รถเลยละ
เออเมียวดีไม่มีรบแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ก็ไปกอกระเร็กยังพอมี
ไปก็ก็เลย เอา
แล้วก็ไปที่อะไรนะ ก็แถวแถวแถวนี้ก็จะมีที่กอกระเร็กที่เดียวนะ
ก็เลย
จกโดจกโดไม่มี
จะโด ยังไม่ถึง
แมงยี่แมงยี่งู
ข้างหน้าเลยไม่แน่แมจิงุม ช่วงที่แล้วมีแต่แมจิงุม
ฮิงเบลอ่ะ
อาโปงมีเบล มีบางครั้งมาเนี่ยบางครั้งบางครั้งไปรถฟันนู้นบ้างรถฟันนี้บ้างฟันนู้นย้ายนู่นย้ายฟันนี้บ้าง
คือ เหรอแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องเกณฑ์เขาต้องเกณฑ์คนกะเหรี่ยงไปรบกับพม่าไหมเนี่ย
อืมไม่แน่ แต่มันได้เขาสมาใจนะมันจุมาจะเป็นนักนักศึกษานักเรียนเยอะ
อ๋อแล้วแต่ความสมัครใจ
ใช่
แล้วก็เป็นนักศึกษาเป็นส่วนใหญ่
เรา
เออ
นักศึกษาเยอะเขาเป็นครูอาจารย์อย่างเงี้ยนักเรียน
ก็ไปร่วมไปร่วมรบกับกะเหรี่ยงเหรอ
นักศึกษา ใช่
เป็นโอ
แล้ว
้
มันเป็นพวกคนที่ประท้วงเขาวที่แล้วอ่ะ
เออ
เออมันมันอยู่ไม่ได้แล้ว
แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้ หลุยยังขับรถอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่ได้ขาดแล้ว พักไปนานเลยตั้งแต่โควิด
ตั้งแต่โควิดมาก็ไม่มีคนจ้าง
ใช่ครับ
เหรออ๋อ แล้วก็เออ
เยอะ
ผมก็ว่าจะไป กะเหรี่ยง ทีนี้ปรากฏว่าตอนนี้คือ
ตอนนี้ไปไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ส
เออ
สภายังไม่เปิด
สะพานยังไม่เปิดแล้วข้อสำคัญก็คือสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยเพราะว่าผ่าหัวใจนะงานใหญ่เลยนะจบจบจากโควิดแล้วก็ปรากฏว่าพม่าก็มีการปฏิวัติกันนะเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ ภาพ ผมอยากรู้ว่าเฮียเตียงหัวใจนี่จะจะปกติไหม
หัวใจตอนนี้ก็คือก็เริ่มเริ่มดีขึ้นก็ผ่ามาได้สามเดือนแล้ว
เหรอ
ผ่ามาได้สามเดือน ยังไม่ถึงยังไม่ครบสามเดือนดีก็คือ
ยังยังเหมือนเดิน เมื่อก่อนไหมหัวใจเดินเดินเก่าๆไหม
ตอนนี้จะ ตอนนี้ยก หัวใจเต้นดีกว่าเดิมแต่ว่า
อ๋อเหรอ
ความแข็งแรงในการยกของเดิน
อ๋อ
อะไรเงี้ยยังสู้ยังไม่ค่อยดีเพราะว่ามันมันโดนแบะโดนแบะหน้าอกมาเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยที่ที่คิดถึงหลุยแล้วก็อยากจะให้หลุยพาเที่ยวเนี่ยก็ต้องรอก่อนแต่ว่า
ต้องระมัดระวังใช่ ใช่ ครับผม
นะรอรอหัวใจดีก่อนนะเดี๋ยวหลุยจะพาเที่ยวอีกทีหนึ่งนะ
ใช่ครับ หายไปนานเลยน่าจะจำกันได้นะครับ
เออจำได้เลยเออนะหลุยเลยพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> ครับผม ไม่ค่อยช้าแล้วนานเกินไปไงอยู่บ้าน
ไม่ได้ไม่ได้เจอเฮียนานเนาะโอ้เนาะ
ใช่ครับ ครับ
ยังกินหมากอยู่ปะเนี่ย
แต่อยู่บ้านกินที่นี่ไม่มีแล้วไม่ได้กิน
เออเอาเป็นว่ายังกินหมากอยู่นะเออเออเอออ่าอ่าก็
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเอ่อ ก็จะพาท่านผู้ชมไป ไปเที่ยวเอ่อ กะเหรี่ยงอีกนะครับก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะให้สถานการณ์มันดีกว่านี้หน่อยก็ผมกับหลุยก็จะพาท่านผู้ชมเที่ยว อะไรนะพะอัง
อ่า
<laughs> กลัว แต่ยังจำได้ว่าเคยไปหาเพชรอ่ะไปตามหาเพชรอ่ะจะไปอีกแล้วก็จะจริงๆอ่ะเอ่อพี่เข็มจะต้องไปแก้บนนะที่ที่วัดพ่อนาควัดแม่นาคอ่ะที่แปงกรูอ่ะนะครับก็คือจะต้องไปแถวนั้นแถวแถวนั้นยังรบกันอยู่ไหม
เออ แต่นั้นไม่มี
ไม่มีรบเรา
ไม่มี
อ่าโอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอสถานการณ์
ให้มันดีขึ้นก่อนตอนนี้ยังไม่แน่ไม่น้อยครับที่นี่
อ่า อ่าแต่ว่าเมืองใหญ่ๆยังไปได้ยังมะละแหม่งนี่ไปได้ไหม
ไม่ได้นะยังไปไม่ได้
ยังกุ้ง
ยังยังโกนี่
ถ้าไปเครื่องบินเนี่ยยังไปได้ไหม
ถ้าไปได้แต่ออนนอกเมืองยากน่าจะยากนะ
ออกนอกเมืองไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม ครับถ้าคือถ้าไปเมืองใหญ่ๆอย่างไปย่างกุ้งไป มันดาเลย์
โอเค
ไปเครื่องบินอะไรอย่างนี้ยังได้อยู่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าไปชนบทอะไรไม่ค่อยดี
ได้ได้ได้ ไม่ค่อยสบาย
เออไม่ค่อยดีนะก็โอเคก็ขอบใจหลุยมากเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมกับผมได้มาเจอหลุยโดยบังเอิญนะครับก็เลยเอ่อจะเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับว่าเอ่อเรามาเจอกันที่เอ่อญี่ปุ่น <laughs> เรามาเจอกันที่ญี่ปุ่น <laughs> มากินอาหารญี่ปุ่นนะเจอกันนะครับโอเคครับ อืม
ถ่ายรูปก่อน
อืม อืม มากินอาหารญี่ปุ่นมาเจอหลุยเลยเลี้ยงอาหารญี่ปุ่นหลุยสักหนึ่งมื้อครับอืมแล้วลูกเมียสบายดีนะ
สบายดีครับ
มีลูกกี่คนแล้วตอนนี้
ลูกสาม
ลูกสาม
ครับผม
เมียเท่าไหร่
เมีย
เมียมีกี่คน
เมียคนเดียว
<laughs> ลูกสามเมียหนึ่งคนนะเออหลุยก็เก่งกันนะมีลูกต้องสามคนคนเล็กเนี่ยอายุกี่ขวบอะ
ตอนนี้จะสามขวบละ
สามขวด
สองสองสองขวบครึ่ง
สองขวดครึ่ง
<laughs> สองขวบห้าเดือนหกเดือนเลย
สองสองขวดครึ่งวางวางลูกมึงเมานะมึง
ครับผม <laughs>
<laughs> ลูกสองขวดละโอเค
ท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้เปิดบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาเทสโก้โลตัสแม่สอด ซึ่งหลุยเขาสามารถที่จะข้ามสะพานแล้วก็เดินทางมากด เอ ที เอ็ม ได้นะครับ ถ้าท่านจะสนับสนุนหลุยก็ตามเบอร์บัญชีธนาคารกสิกรไทยที่ผมให้ไว้นะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าแทนหลุยครับ ขอบคุณครับ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ครับ กสิกรไทย
ลุยตอนนี้สะพานที่ข้ามแม่น้ำแม่น้ำสารวินนะ
ใช่
แม่น้ำทารวินอะ
นะ
ที่ข้ามไปเมืองพะอังอะตอนนี้สองทุ่มก็ปิดแล้วอะ
ปิ่นไปไม่ได้ละ
ไปไม่ได้แล้วกลางคืนนี่เขามีเคอร์ฟิวออกนอกห้ามออกนอกบ้านกี่โมงอะ
อ่าข้างนอกสองทุ่ม
สองทุ่มอะสองทุ่มหรือสี่ทุ่ม
น่าจะน่าจะสี่ทุ่มนะ
อ๋อสี่ทุ่ม
น่าสี่ทุ่ม
ออกนอกบ้านไม่ได้
ใช่
ตอนนี้นักท่องเที่ยวฝรั่งฝรั่งก็ไม่ค่อยมีที่พัง
ไม่เห็นเลย
อืมเออ
ครับตอนนี้ผมก็เห็นใจหลุยมากเลยครับ ก็รถราก็วิ่งไม่ได้นะครับ ก็สนับสนุนหลุยกับบัญชีกสิกรไทยนะครับ บอกอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ครับ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สำหรับแฟนคลับที่เคยติดตามหลุยพาเที่ยวให้สถานการณ์มันดีขึ้น ผมและหลุยก็คาดว่าจะได้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวพะอังเที่ยวพม่ากันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ